ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะว่าวันหยุดหนึ่งวันนะทำอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อนมารับนะคะ เราจะเดินทางไปนครปฐมนะคะ แต่แวะพีทีก่อนนะคะ เพราะว่าอยากกินพันไทยเหมือนพี่จองกับพี่คัลแลนนะคะ แล้วดูเพื่อนฉันกินสตาร์บัคค่ะคนละชนชั้นกันเลยนะคะ จากนั้นก็ไปบ้านนกมาร์เก็ตนะคะ ก็มีของขายพอประมาณนะคะ แต่นัดว่าร้านรวงมันน้อยไปนิดนึงนะคะ ก็มีทั้งอาหารเครื่องดื่มแล้วก็เสื้อผ้ากระเป๋าอะไรขายนะคะ ก็มากินผัดไทยกุ้งสดกับหอยทอดนะคะ จากนั้นก็ไปวัดลำพญามาไหว้พระแล้วก็ทำสังฆทานนะคะ ก็ทำสังฆทานเรียบร้อยกรวดน้ำอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้อาหารปลาค่ะทำบุญและทำทานนะคะ แต่คือก็ค่ากลัวๆนะคะ เพราะว่าน้ำกระเด็นสูงมากนะคะ จากนั้นก็ไปคาเฟ่นะคะ แต่ว่าเหมือนผู้ประสบภัยนะคะ ลมแรงมาก ถ่ายรูปไม่ได้เลย แล้วสักพักก็ฝนตก จากนั้นก็เดินทางไปที่ซีคอนบางแคต่อนะคะ ไปกินหมูย่างเจ้านี้นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ หมูย่างบุฟเฟ่นะคะ กินข้าวแล้วก็ต้องกินหวานนะคะ ก่อนออกจากร้านก็แอบงงมีกล่องสุ่มขายด้วยนะคะ ดิฉันกับเพื่อนก็เลยหยิบมาคนละสองกล่องนะคะ ก็แกะมันหน้าร้านไปเลยนะคะ ก็คือได้ตัวไม่ซ้ำด้วยสบายใจกลับบ้านได้แล้วจ้า